มาถึงช่วงของ Local News Local News เป็นข่าวชาวบ้านครับนะครับเป็นข่าวชาวบ้านที่ท่านจะสามารถร้องทุกข์หรือแสดงความยินดีใดๆก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องราวที่มีผลกระทบกับชีวิตเราแต่ว่าเรื่องที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกว่าเป็นเรื่องราวดีจริงๆนะครับเพราะว่าเขตดอนเมืองเนี่ยเขาร่วมกันนะครับกับหน่วยงานของทางราชการแล้วก็ผู้ที่มีจิตใจดีนะครับไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงไปดูกันครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็คือนายไพฑูรย์ขันพรัตน์ครับ ก็ได้ประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนเขตดอนเมืองของสภากรุงเทพมหานครร่วมกับนายสุชีพอารีประชาภิรมย์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการเขตดอนเมือง ก็พิจารณาแล้วนะครับว่าแนวทางในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุเนี่ย ผู้ที่ดูแลก็มีรายได้น้อยไม่พอกับการดำรงชีพแล้วก็บางรายเนี่ยไม่มีรายได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องพึ่งพิงสมาชิกในชุมชน รวมทั้งผู้พิการด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังให้พิจารณาถึงคนธรรมดาทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานที่ไม่มีงานทำกันทั้งบ้านแล้วก็มีเด็กอาศัยอยู่ด้วยนะครับ หรือว่าผู้ที่กำลังรอการที่จะทำงานยังไม่มีรายได้อื่นเข้ามา ให้รับฟังข้อเรียกร้องความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้แจ้งมายังคณะอนุกรรมการแล้วก็สำนักงานเขตให้ทราบเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับ คนเหล่านี้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในระยะหนึ่งนะครับให้เกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในระหว่างที่กำลังหางานทำให้การช่วยเหลือแบ่งปันในส่วนนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของพื้นที่ขาดการดูแลนะครับแล้วก็จะบรรเทาความเดือดร้อนโดยการให้ความช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับซึ่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็นายสมชายชุมเมืองเย็นนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตดอนเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และก็คณะอนุกรรมการอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับหรือว่าอสส.ก็ได้ลงพื้นที่ไปทักทายนะครับ ชุมชนทัชชาวิลล่านะครับโดยมีนางประวิธิดาเย็นสุวรรณนะครับเป็นประธานชุมชนก็เข้าเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของให้กับผู้สูงอายุรวมทั้งผู้ป่วยติดเตียงด้วยจำนวน3ท่านด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นภาพดีๆนะครับที่นำมาฝากกันผมเชื่อว่าแน่นอนที่สุดนะฮะคนที่ได้รับความเดือดร้อนพอมีใครที่มีน้ำจิตน้ำใจมาเยี่ยมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คงจะมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมอยากจะให้ทุกๆเขตนะฮะที่มีข่าวดีๆแบบนี้ส่งเรื่องราวมาหาเราและเราจะนำมาเผยแพร่ให้กับแฟนๆของรายการข่าว World News นะครับข่าวในมือคุณของเราได้ติดตามกัน ในการลงทะเบียน เราชนะหรือแม้แต่ทะเบียนหลายหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือการเยียวยาของรัฐบาล อาจจะมีการวุ่นวายมีการโกลาหลกันบ้าง แต่ก็ยังมีบางจุดนะครับที่สามารถจัดได้อย่างเป็นระบบ จุดนั้นก็คือที่จังหวัดอำนาจเจริญ ไปดูว่าเขาจัดระบบอย่างไรกับการลงทะเบียนในเรื่องราวเหล่านี้ครับ ก็เป็นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เปิดจุดอำนวยความสะดวกช่วยเหลือในการลงทะเบียนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับในโครงการเราชนะ ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะฮะที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับนายทวีปบุตรโพซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยได้ลงพื้นที่เลยนะครับ ตรวจเยี่ยมจุดให้บริการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือในการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ในการลงทะเบียนโครงการเราชนะเนี่ย มีประชาชนไม่น้อยเลยนะครับที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าผู้ที่อยู่ในภาวะ พึ่งพิงนะครับเช่นผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยติดเตียง ได้นำบัตรเป็นประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับมาเข้าแถวรอลงทะเบียนเราชนะโครงการนี้นะฮะเป็นวันแรก บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะฮะโดยทางธนาคารกรุงไทยก็จัดเจ้าหน้าที่ รวมทั้งที่คลังจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ระดมเจ้าหน้าที่เนี่ยมาให้คำแนะนำมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาลงทะเบียนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วย ทั้งนี้บรรยากาศตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับในวันนั้นเนี่ยจังหวัดอำนาจเจริญยังไม่พบปัญหาการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ อาจจะมีเพียงความล่าช้าที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าประชาชนรอลงทะเบียนจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับ แจ้งให้ทราบว่าการลงทะเบียนโครงการเราชนะนั้น สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ แต่ว่าให้ไปลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ตอนนี้ขยายไปเป็นถึงวันที่ 5 มีนาคมแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนไปลงทะเบียนนะครับ รอให้คนน้อยหน่อยจะได้ไม่แออัดกันด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในเรื่องของ Social Distancing นั้นอาจจะทำได้ลำบากมาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้เปิดจุดลงทะเบียนเราชนะเนี่ยแต่ละอำเภอเลยนะครับ ระหว่างวันที่ 15-25 กุมภาพันธ์ โดยอำเภอดังนี้นะฮะ 15-16 กุมภาพันธ์เนี่ยที่ว่าการอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ 17 กุมภาพันธ์ไปที่ที่ว่าการอำเภอปทุมราชวงศา 18 กุมภาพันธ์ครับไปที่อำเภอชานุมานนะครับ 19 กุมภาพันธ์ไปที่อำเภอพนานะครับ 22 กุมภาพันธ์ไปที่อำเภอหัวตะพาน 23 กุมภาพันธ์นะครับจุดที่1เนี่ยที่โรงเรียนนาเวียงจุลดิตวิทยานะครับที่ตำบลนาเวียง อันนี้เป็นจุดเคลื่อนที่ของจังหวัดนะครับ จุดที่2เนี่ยที่ว่าการอำเภอ เสนา นะฮะขอไปครับเสนาง เสนางนิคมนะครับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่อำเภอลืออำนาจนะครับทั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับ ประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วก็ได้รับการอนุมัติวงเงินตามสิทธิ์นะฮะจะได้รับเงินสนับสนุนเป็นรายสัปดาห์นะครับไม่เกิน 3,500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนรวมแล้วก็ 7,000 บาทนะครับสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าหรือว่าชำระค่าบริการร้านค้าที่ร่วมโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับร้านค้าในโครงการคนละครึ่งและก็ผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะโดยวงเงินจะได้รับนะฮะจะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับก็ต้องใช้จ่ายตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดแน่นอน ว่าวงเงินอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นการเยียวยาจากรัฐบาลผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดคนที่ยังไม่มีทางออกหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างขัดสนเงินจำนวนนี้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเขามากทีเดียวนะครับ